อยู่ อยู่แล้วครับพี่น้อง อืมไงเติบ อืม สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้พบพ้อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าล่ะครับผมพี่น้องมื้อนี้หาอยู่หากินครับผม ยังหาหนูคือเก่าอยู่ แต่ว่าวิธีนี้ผมก็บ่ค่อยมักปานใดแต่ว่าหาแล้วมันมันเร้าใจดีนะวิธีนี้ กองเขายิงหนูครับผมพี่น้อง เนี่ยกองไปแล้วล่ะได้สามกองล่ะมื้อนี้ก็มาเข้าเปลือกกับห้ำครับ แกบหาบ่ได้ นี่ครับ ข้าวเปลือกกับห้ำใส่เหล้าขาวครับผมพี่น้อง ไปก็สิได้หลายกองอยู่ดอกครับผมแต่มันเข้าอะนะ ติดตามดูครับลุงแบงเพิ่งเลื่อยไม้กลับมาครับผม เอ้มื้อนี้ ลุงแบง ปกติเราเลื่อยไม้เราบ่คำปานนี้เด้ หาอยู่หากินอีกคือเก่าครับ ใส่บวงหลายกับ พอเปลี่ยนแนวเป็นอันนี้เนี่ย อ่า กองเขายิงเนี่ย โพดนั่นบ่มีครับผมไปเมืองน่ะบ่มี ติดตามเมืองครับผมพี่น้องครับว่าสีหมานบ่ ถ้าลุงแบงเราบ่เมื่อยก็ได้ส่วนลุงแบงเรามานำอยู่ดอก ไปครับ ตะเวนกับสิค่ำคอยเลยเด้อพี่น้องเด้อพุ่น คอยมาติดตามรับชม ตอนมายิงในกันผุนหลับครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวเจอไม้เด็ดๆกับสิท่าให้เมืองอีกที่หนึ่ง ไม้สวยครับผมพี่น้อง โอ้ โอเคเดี๋ยวกล้องจังไหนดีหนอ โอ้ยมีคนมีคนใส่ละตัวนี้ แต่มันยังเรียนอยู่เนี่ย ยังเรียนอยู่ครับ กล้องใส่ดีเนาะเขาถือว่า ครับผมหวังว่ามัน เขาคือสิบ่ทันเอาไปกินนะ พี่น้องโอ้ย ได้ละ นี่ขวยมันพี่ผมกล้องไว้เยอะพี่ ติดตามดูครับผมพี่น้องครับเดี๋ยว มาเลาะหายิงพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ ไฟก็จะบ่ค่อยเห็นหุงปานใดนะครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวขอเปิดเปิดสปอตไลท์กัน นี่ครับผม มากับผา ไป ได้เวลาแล้วครับผมออกมาทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กล้องเขาได้อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่ากล้องได้อยู่ดอกมั้ง ไปติดตามดูครับ ขอปิดสปอตไลท์ก่อน ลุงแบงเราเลิกงานค่ำครับผมมื้อนี้เราเลื่อยใหม่มาวังสี่โมงกว่าๆก็เลยบ่ได้ชวนเรา ไปอีกไม้หนึ่งครับ พลาด พลาดครับผมเมื่อกี้พลาด ไม้น้องสา เดี๋ยวขอรีไฟก่อนเด้อ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม บ่ฮู้ว่าตัวใหญ่ตัวน้อยเห็นแต่ตามัน โอ้ย บ่มีสิทธิ์ฮ้องเลย ว้าย เฮ้ยได้กันอยู่ดอกซ้ำนี้ก็ได้ เห็นแต่ตาซัดโดดแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ลุ้นกล้องต่อไปโอ้ย กล้องสุดท้ายบ่เข้าครับผมเดี๋ยวไป ย่อย่างย้อนกลับ อยู่ อยู่แล้วครับพี่น้อง อืมไงเติบ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวขอเมียนก่อนด้วยพี่น้องเอ้ย ก็นั่นสิเขากล้องเขา หนูออกดึกครับผมพี่น้อง ถือโอเคอยู่ได้สองแต้ม โอ้ยว่าแต่จะได้แต้มเดียวยิงผาดไปแต้มหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ยิงผาดไปสองผุนละ อีกแต้มหนึ่งเห็นบ่ชัด แต้มนี้เห็นโคโลเลย ยิงถาดเอาหนังมันโอเคอยู่นี่ ยิงถาดหนัง เกือบบ่ได้ตัว โอเค ครับผมหาอยู่หากินนะครับผมพี่น้องครับ อืม เอาละครับผมพี่น้องครับ คืนนี้ได้สองแต้มไหมพี่น้อง ได้ยิงอยู่ สี่เถื่อ พลาดโตบักไงเลย ยิงไปถึงไต่ท้องมันห้องจีดไปเลย สงสัยบาดเจ็บไปละหนูตัวนั้น โอ้ยเสียดายแฮะ สำหรับ อ่า คลิป ขึ้นกล้องเขายิงหนูมือนี้ครับผมพี่น้องครับ ก็ต้องฝากพี่น้องไว้เท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวต้องหาโอกาส หมอหมอก่อนมื้อนี้เสียงหมอลำดังแห้งโพดสั้นต่อกับบ่ได้ รำคาญเสียงหมอลำพี่น้องหูมันกระดิก ฟังแต่เสียงหมอลำบ่ได้ฟังเสียงหนูขวกๆๆเลย เฮ้ย ก็เดี๋ยว ติดตามชม คลิปหน้าครับผมพี่น้องครับ รำคาญเสียงหมอลำแห้ง โอ้ย <laughs> นะครับผมมันๆสองแต้มนี่ครับ หาอยู่หากินได้อพี่น้องเด้อ นี่ซ้ำนี่เฮาก็ได้กินละเฮาหากิน แต่บ่หาก็บ่ได้กินนะครับผมพี่น้องครับเฮาอยากเนาะ หนูก็เบิดสต็อกไปละก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิไปหาใส่บ่วงกับลุงแบงค์คือเก่าล่ะครับผม ก็สิยิงปลาแนมแน่ซ้ำช่วงนี้ลุงแบงค์เราเลื่อยไม้นะครับ ลุงแบงค์เราเลื่อยไม้เมื่อแต่แล้วก็เลิกค่ำนำแน่มื้อนี้บ่ เกรงใจเราเราคือสิเมื่อยแฮง ไปล้มต้นไม้บักใหญ่เลย เดี๋ยวสิแจ้งตำรวจจับอยู่ <laughs> เอาละครับผม นี่ครับมันๆสองแต้มว่าแต่สิบ่ได้เลยมื้อนี้ ผ่านไปตัวแรก เอาละครับผมฝากพี่น้องไว้เท่านี้แล้วครับผมเจอกันคลิปหน้า หมาน เดี๋ยวก่อนครับ เรากล้องเขาอยู่สานีก่อนจักสองกล้อง เพื่อหมาน ติดตามดูครับ สามทุ่มละ ขอผ่อนไฟลงก่อน